Tired of messing around with the F boys.
เป๊ะมากเป๊ะมากแบบ
It was like a job, kept me employed, but now I'm moving on to the next point.
น่ารักขึ้นมาเยอะมา ก
Try to date a prince instead of a simp, yeah. Someone who's gonna love me through my good, bad, and ugly more than I D. I want a life story.
เราที่มีความมั่นใจไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าแบบไหน ไม่ว่าจะมีทรงผม รูปร่าง หน้าตาแบบไหน ขอให้มีความมั่นใจในตัวเอง และตระหนักได้ว่าเธอไม่จำเป็นที่จะต้องออกกำลังกาย เพื่อที่จะรูปร่างเหมือนกับใคร หรือว่าต้องรูปร่างเป็นแบบไหนถึงจะสวย แต่เธอออกกำลังกายเพื่อเป็นตัวของตัวเอง ตัวของเธอในแบบที่เธอชอบที่สุด Enjoy your life นี่แหละคือฉันที่ healthy ไม่ใช่แค่อาหารการกินที่กินเข้าไป แต่จิตใจก็ healthy เมื่อสุขภาพดีทั้งกายและใจบอกกับตัวเองว่า เธอทำได้ทุกอย่าง เธอมีความมั่นใจ เธอไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ใครมารัก หรือให้ใครมาเข้าใจ แต่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม ไม่กดดันตัวเอง เธอเป็นเธอน่ะ ดีที่สุดแล้วนะ
วันนี้เนี่ย ฝนตกทั้งวันเลย แล้วแพนรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายแพนฟิตขึ้นนะคะ มันดูแบบมีสัดมีส่วน แพนมองกระจกแล้วคือแบบรู้สึกดีมากๆ ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะคะดีใจมาก เห็นไหมว่าความพยายามอยู่ที่ไหนนะคะ ความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่น เราต้องพยายามต่อไปเรื่อยๆทุกคน ไม่ช้าไม่เร็วมันก็จะเห็นผลเองนะคะ ดู นี่
I need your love. You are my drug. The scary thought of losing you makes me shiver.
ถ้าหิวขนมเค้กให้ทำแบบพวก baked oats อย่างนี้นะคะ บอกเลยว่า อืม อร่อยมาก ไม่มีที่ติ มีโปรตีนด้วยนะคะ อิ่มท้องอยู่นาน เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นแบบโอ๊ต แล้วคือเนื้อน้องเนี่ยจะเหมือนบราวนี่เลยทุกคน บราวนี่แบบหนึบๆอ่ะ อืม เรื่องเนื้อสัมผัสก็คือต้องให้นะคะ วันนี้ที่บ้านแพนฝนตกทั้งวันเลยทุกคน
Your love's like the sun. I need it and feel it. Know from the start you're the one. I need your love. You make me feel so Life. I want your love. You and I can make it together. We can see through.
นี่นะคะ เย็นวันนี้แพนนี่ก็มีสลัดใช่ไหม แล้วก็แม่ทำกล้วยบวชชี แล้วแม่ก็ทอดหมูด้วย แพนก็เลยเอามากินด้วยนิดนึงนะคะ แม่ชอบทำอาหารอร่อยล่อหน้าล่อตา แล้วก็กินเลยค่ะ โชว์หมิ่งเลยหนึ่งกลุ่ม <laughs> สลัดของเราเราก็ต้องคลุกคลุกคลุกเลยทุกคนจะได้อร่อย แพนเนี่ยไม่เคยใส่ไอหอมแดงสดๆลงไปในสลัดของแพนเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะทุกคน เพราะว่าแพนกินกับแบบ มันเป็นทูน่าในน้ำอะไรสักอย่าง แพนก็เลยว่าเฮ้ยมันน่าจะเข้ากันนะคะ อืม อร่อยมาก แล้วผักก็คือแบบสดชื่นกรอบ แล้วมัน แพนไม่ปรุงอะไรเลยนะคะ แพนใส่ทูน่านี่อร่อยดีนะ แพนนี่รินเอาน้ำในทูน่าออกบ้างแล้วนะทุกคน คือมันน่าจะเป็นแบบน้ำที่ปรุงมาแล้วอะ คือมันโคตรเข้ากันเลยอะ แพนอยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ นี่ เมนูนี้แพนนี่จะทำอีกแน่ แล้วแพนอะไม่มีความรู้สึกถึงหอมแดงอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่า เราหั่นมาชิ้นเล็กไงทุกคน แพนนี่ใช้เครื่องอันนั้นนะคะ คือแบบสบายมากอะ ไม่ต้องเสียเวลาหั่น ปุ๊กปุ๊กปุ๊กแป๊บเดียวนะคะ แต่เจ็บมือหน่อย <laughs> เมนูนี้คือต้องลอง ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างแค่หั่นผักใส่นู่นใส่นี่จบ มันน่าจะเด็ดที่ทูน่านี่แหละ หมูทอดของแม่แพน ทีแรกแพนคิดว่าเฮ้ยสลัดนี่มันจะจืดๆแพนก็เลยเอาหมูมากิน แล้วพรุ่งนี้เราก็ค่อยออกกำลังกาย <laughs> เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีใคร อย่าคิดว่าไม่มีใครเข้าใจ เพราะเพื่อนที่ไม่เคยทิ้งเราไปไหนก็คือตัวเราเอง คนที่เข้าใจเราที่สุดก็คือตัวเราเอง อย่าคิดว่าเราไม่สวย อย่าคิดว่าเราไม่ดีเหมือนใคร อย่าคิดว่าเราทำมันไม่ได้หรอก เพราะคนที่ฉุดเราจากความสำเร็จเนี่ยก็มีแค่ตัวเราเองนี่แหละทุกคน ตอนนี้เนี่ยอาจจะเหนื่อยกับชีวิตมาก สู้ไม่ไหว หรือมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเรา แต่ในอนาคตไม่แน่ว่าคุณอาจจะเจอโอกาสคนดีๆ งานดีๆ หรืออาหารอร่อยๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่น และมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ใช้ชีวิตต่อไปนะ เพราะคนเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตยังไงล่ะ แพนนี่ใส่อันนี้เข้าไปเมื่อวานอร่อยมาก แพนนี่จะใส่ด้วย สูตรนี้ก็อร่อยนะคะ มันให้ความแบบสดชื่น แต่ว่า มันจะมีกลิ่นของพวกเนี้ย แบบเรียวๆเลยอะทุกคน ใครที่กินผักยางเนี่ย อาจจะกินเมนูนี้ไม่ได้นะคะ แต่สำหรับแพนเนี่ย โอเคเลย มันมีความหอม ความแบบ ความสมุนไพรอะไรเงี้ย กินแล้วรู้สึกสุขภาพดีอะ <laughs> กลิ่นของผักชีเนี่ยจะแรงนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบตัดออกไปเลย อืม เขาจะมีความเปรี้ยว ความเค็ม มันสดชื่น พุ่งแบบ บ้านแพนฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน ตกติดต่อกันมาแบบ <laughs> ตกติดต่อกันมาแบบหลายวันมาก มื้อเย็นของวันนี้ก็คืออันนี้ที่แพนนี่ทำนะคะ นี่ แพนอะทำเมนูนี้ตอนสามโมงนะคะทุกคน เพราะว่าแพนอะออกไปซื้อของกับแม่มา แล้วแพนก็ไม่ได้กินอะไรเลยทุกคน วันนี้แพนลุกมาออกกำลังกายนะคะ ประมาณสิบเอ็ดโมง แพนออกกำลังกายเสร็จประมาณเที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมงอะ เออ แล้วแพนก็ไปซื้อของกับแม่นะคะ มาถึงบ้านเนี่ยสองโมง คือแพนไม่ได้กินอะไรเลยทุกคน แล้วแพนก็มาทำอันนี้นะคะ ทำเสร็จสามโมง แล้วก็เลยอ่ะนั่งกินขนมกับแม่เป็นแบบขนมอบกรอบนู่นนั่นนี่นะคะ กินแบบรองท้อง เพราะว่าห้าโมงแพนนี่ก็จะกินข้าวเย็นแล้วไง ไม่ว่ามื้อแรกเนี่ยแพนจะกินสองโมงสามโมงอะไรเงี้ย แต่ว่าห้าโมงแพนจะต้องกินอีกหนึ่งมื้อ เออ อันนี้คือเป็นแบบตารางเวลาการกินของแพนนะคะ คนอื่นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามแพนก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรนะ แหละนี่สลัดอะโวคาโดนะคะ แพนก็เอามากินตอนเย็นห้าโมง กินกับอะไร หมูทอดแม่แพนเมื่อวาน <laughs> ก็เอามากินด้วยนะคะ แล้วก็นี่สลัดอะโวคาโดเนี่ยกินกับไข่ต้มก็คืออร่อยเลยนะคะ สุด
ฮัลโหล เช้าวันใหม่ค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะไปเชียงใหม่กันนะ ไปดูกันว่าแพนนี่เนี่ยจะไปไหนนะคะ แล้วก็ไปทำอะไร โอเค let's go ออกเดินทางได้
แพนนี่ไปลองทำสวยครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่นี่เลย ดรน้ำหวานคลินิกค่ะ คือพี่ๆแต่ละคนในนี้เนี่ยน่ารักมาก แล้วคือเป็นกันเองสุดๆเลยอ่ะ เป็นแบบการไปครั้งแรกที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ แพนนี่ก็ไปทำหลายอย่างเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแพนเนี่ยจะมาทำคลิปนะคะ อีกหนึ่งคลิปแยกออกมาเลย อธิบายแบบละเอียดละเอียด แล้วก็มาดูกันว่าที่แพนทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้เนี่ยแพนทำ Ultra Face Lift นะคะ
ลองจับฝั่งนี้ ถ้าเรายกตัวไขมันขึ้นมานะคะ
อื
เขาจะเป็นประมาณนี้
ม
แต่ถ้าเราจับฝั่งนี้ เห็นไหม
อ๋ออุ้ย
เขาจะยวบไม่ค่อยได้ละ
ไม่ค่อยได้ละ
เห็นไหม
งามเลย
ใช่ มันกระชับขึ้นขนาดนี้ แล้วก็มันก็จะเรียวขึ้น
อื
เห็นไหม
ม
เออ
อืม
มัน firm ขึ้น
ใช่เลยค่ะ
ใช่ ตรงนี้นิดนึงเนาะยังมีตัวยาเหลือนิดนึงอันนี้เราจะค่อยๆเติมค่อยๆให้หนูดูว่าตรงไหนที่หนู
โอ้แต่หน้าเขาเป๊ะขึ้นเนาะ
อยากแบบเอออยากเพิ่มอยากลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาก
เป๊ะมากแบบน่ารักขึ้นมาเยอะมาก
โอเคเสร็จแล้วค่ะตัวเอง <laughs> ค่ะ
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆ
เจ็บนิดๆอ๋อ
อ๋อแบบปากฉ่ำมาก ฉ่ำจริงอะไรจริง
สวยดี
ทาดา ทุกคน เหมือนหนูแฮมสเตอร์เลย แล้วคือคุณหมอปั้นปากแบบ คือตั้งใจปั้นมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เพนฉีดปากเลยนะ คือน่ารักอะ
Do you hear the thunder? Late at night I start to wonder if you're looking back at me.
เพนมาอยู่น้ำตกนะคะทุกคน ได้ยินเสียงเพนไหม นี่ นี่ ป่าเขาลำเนาไพร คือแพนไม่รู้ว่าจะไปไหนอะทุกคน แล้ว รู้สึกว่า อยากได้ยินเสียงบรรยากาศแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้ำนี่ก็คือดีเลยนะคะ ชอบมาก แล้วก็มีนี่ ผลไม้นะคะ แพนนี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยทุกคน เดี๋ยวจะกินผลไม้ก่อนดีกว่า
For another eternity.
มื้อแรกของแพนในวันนี้นะคะ อันนี้ก็คืออะไรไม่รู้อะทุกคน มันชื่อว่า ฝอเฝออะไรไม่รู้สักอย่างนะคะ แล้วก็โรตี โอ้โหกรอบๆแบบทุกคนปากแพนนี่ก็จะช้ำๆนะคะ เล็กน้อย แล้วหน้าก็จะบวมๆนิดนึง ตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณ สามโมงสิบเอ็ดนาทีนะคะ โรตีกรอบฉันจะกินได้ไหม ฉันก็คือเนาะพยายามเนาะ อืม อร่อย เมื่อกี้มีน้องที่ทำโรตีนี้นะคะทุกคน เขาทักแพนนี่ว่า อันนี้แพนใส่แมสอยู่นะ เขาทักแพนว่า อืม พี่ที่ออกกำลังกายใน TikTok ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย คือดีใจมากเลยอะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าจะจำได้ ขอบคุณมากๆนะคะ ว่าหนูติดตามอยู่ค่ะ อย่างนี้ <laughs> แล้วสภาพพี่ก็คือ <laughs> ไม่ไหวนะ อืม อร่อยอ่ะ มันนุ่มๆนะคะ เหมือนคนโดนต่อยปากมาทุกคน <laughs> แพนนี่กินเก่งมาก โรตีก็หมด อะไรก็หมด ตอนนี้หกโมงแล้วนะคะ ปากแพนนี่ก็ยังช้ำอยู่ คนมันไม่เคยอ่ะทุกคน มันรู้สึกแปลกๆ <laughs> แบบไม่ชินกับปาก ไว้ถ้าใครอยากเห็นคลิปชัดๆเนี่ย แพนจะมารีวิวทุกอย่างที่แพนทำไปในวันนี้เลยนะคะ คือวันนี้แพนทำหลายอย่างมากเลยทุกคน เย็นวันนี้แพนกินอะไรนี่นะคะ เป็น แม่แพนตุ๋น ตุ๋นหมู กระดูกหมูนะคะ นี่ แพนก็กินเปล่าๆเงี้ยแหละทุกคน คืออยากจะรอให้เข้าที่เข้าทางแล้วค่อยมาถ่าย แต่ก็เฮ้ยมันจะต้องทำไปทุกวันไงทุกคน แพนนี่จะต้องทำ vlog ทุกวัน คนก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหม เห็นความเปลี่ยนแปลงของแพนไปเรื่อยๆนะคะ แบบเรียวๆเลย แพนก็ชอบนะ <laughs> มันเหมือนแบบแพนได้เก็บไดอารี่ไว้อย่างเงี้ย แกไปทำสวยครั้งแรก ฉีดปากครั้งแรก คือแบบ อืมอะนะ มันก็สนุกดีอะชีวิตอะทุกคน มันก็ใช้ชีวิตไปนะคะ สนุกสนุก คือให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนั้นนะ อะไรอย่างนี้ อืม กินข้าวก่อนทุกคน แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าถ้ากินเนี่ยมันคงยากนะมัน บ๊ายบาย
แล้วเป็นคนแรกที่ทายาชาแล้วพูดรู้เรื่องด้วยนะ อ๋อแบบนี้ก็แบบ
แล้วเราก็ดันรู้เรื่อง
พยายามมาก
<laughs> เรารู้เรื่อง
เรารู้เรื่อง
แต่หน้ามันใสมากเลย
แต่หน้าน้องดีเนาะ
ใช
นะ
เออ่ หน้าเนียนหน้าเนียน